การหนักถึงกับว่า นอนแล้วขึ้นไม่ไหวครับ ไม่มีแรงนะต้องส่งมือให้เมียดึงขึ้นทุกวัน ดึงขึ้นมานั่ง เดินตัวเปล่าก็เซ เรียกว่าทำงานหนักไม่ได้เลยเหนื่อย รู้สึกท้อแท้ในชีวิตเหมือนกันนะว่า เอ๊ะทำไมเราเคยสุขภาพดีตอนหนุ่มๆเที่ยวกินได้สะดวกสบายพอมาเป็นเบาหวานนี่ผมหมดกำลังใจนะคิดว่าชีวิตนี้คงจะ ต้องฟอกไตแน่ ถ้าฟอกไตผมก็คงหมดอนาคตนะ แต่บังเอิญผมมาเจอเซตินเนี่ยครับ ผมหายเป็นปลิดทิ้งเลย ผมทานตั้งแต่วันนั้นมาจนทุกวันเนี่ยอาการของเบาหวานที่ทานใหม่ๆนะจะไม่หิวข้าว แต่เดี๋ยวนี้พอเบาหวานหายปั๊บเนี่ย มันกลับกัน ทานเซตินไปมื้อเนี่ย ประมาณชั่วโมงเดียวหิวข้าวแล้วแต่หิวแบบทนได้ หิวแบบสบายๆแบบคนปกติ ทาน ขนมปังชิ้นก็อิ่มอยู่ได้ครึ่งวัน นะรู้สึกว่าผมกลับมาดีเหมือนเดิมอ่ะ เหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่เลย
ดีค่ะ ฉันวันทาอินทโชติค่ะ ดิฉันเป็นเบาหวานมา 13 ปีแล้วค่ะ รักษาที่โรงพยาบาล มา ตลอด 13 ปี ยิ่งรักษาก็เหมือนยิ่งหนัก อาการมีแต่ทรงกับทรุด น้ำตาล 200 300 บางครั้งถึง 500 ดิฉันเคยน็อกเข้าโรงพยาบาล 2 ครั้ง หมอบอกว่า ป้ามีโรคเพิ่มมาอีกโรคหนึ่งคือโรคหัวใจ แต่พอดีคุณพี่อรชรไปทำบุญและลงไปเจอดิฉันขายของนอนขายค่ะ ลูกสาวขายแทนค่ะ ก็เลยลองให้แนะนำทานสนิติน ฉันทานครั้งแรก โดยที่ไม่รู้จัก คืออะไร มาจากอะไรฉันไม่รู้จักแต่ความที่ดิฉันอยากหายอยากทดลอง เพราะดิฉันลองมาทุกอย่าง อะไรที่ว่าดีอะไรที่ว่าแพงดิฉันทานมา ทุกอย่างใครจะเอ่ยอะไรมาดิฉันทานหมดเพราะความอยากหายแต่ไม่เคยดีขึ้นเลยค่ะ จนมาเจอสนิตินดิฉันทานได้1 เดือน ความดันลดลง เบาหวานลดลง น้ำตาลดีขึ้น เท้าหายชา มือหายล็อก หมอเรียกเข้าห้องสอบเลยว่าป้าป้าไปทำอะไรมา ทำไมเดือนที่แล้วน้ำตาลยัง400อยู่เลย เดือนนี้ทำไมน้ำตาลป้าเหลือแค่118ป้าไปทำอะไรมา ฉันก็ได้แต่ยิ้มยิ้มค่ะ แต่นึกในใจว่าดิฉันเดินมาทางถูกแล้วนะคะ ดีค่ะ ฉันวันทาอินทโชติค่ะ ดิฉันเป็นเบาหวานมา 13 ปีแล้วค่ะ รักษาที่โรงพยาบาล มา ตลอด 13 ปี ยิ่งรักษาก็เหมือนยิ่งหนัก อาการมีแต่ทรงกับทรุด น้ำตาล 200 300 บางครั้งถึง 500 ดิฉันเคยน็อกเข้าโรงพยาบาล 2 ครั้ง หมอบอกว่า ป้ามีโรคเพิ่มมาอีกโรคหนึ่งคือโรคหัวใจ แต่พอดีคุณพี่อรชรไปทำบุญและลงไปเจอดิฉันขายของนอนขายค่ะ ลูกสาวขายแทนค่ะ ก็เลยลองให้แนะนำทานสนิติน ฉันทานครั้งแรก โดยที่ไม่รู้จัก คืออะไร มาจากอะไรฉันไม่รู้จักแต่ความที่ดิฉันอยากหายอยากทดลอง เพราะดิฉันลองมาทุกอย่าง อะไรที่ว่าดีอะไรที่ว่าแพงดิฉันทานมา ทุกอย่างใครจะเอ่ยอะไรมาดิฉันทานหมดเพราะความอยากหายแต่ไม่เคยดีขึ้นเลยค่ะ จนมาเจอสนิตินฉันทานได้1 เดือน ความดันลดลง เบาหวานลดลง น้ำตาลดีขึ้น เท้าหายชา มือหายล็อก หมอเรียกเข้าห้องสอบเลยว่าป้าป้าไปทำอะไรมา ทำไมเดือนที่แล้วน้ำตาลยัง400อยู่เลย เดือนนี้ทำไมน้ำตาลป้าเหลือแค่118ป้าไปทำอะไรมา ฉันก็ได้แต่ยิ้มยิ้มค่ะ แต่นึกในใจว่าดิฉันเดินมาทางถูกแล้วนะคะ